สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Orange Tree นะครับ Cafe Bistro นะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับผมปีใหม่ครับผม ตอนที่แล้วเราก็ไปโซนนกแล้วนะครับ วันนี้เรามาโซนปลานะครับ ตอนนี้ก็คือบ่อปลาคาร์ฟนะครับผม เราลงไปว่ายน้ำกันครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวผัดสับปะรดนะครับ อันนี้เป็นกุ้งทอดบางแสนครับ mango smoothie นะครับ อืม รสชาติเข้มข้นมากครับ กลมกล่อมมาก อันนี้ครับ ซากุระบลูฮาวายนะครับผม อืม หอมกลิ่นดอกไม้ ครับนี่เหรอ
ครั้งหน้าจะพาตะลอนที่ไหนอีกติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ